โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาแล้วอีกเช่นเคยแบบรวดเร็ว ก็ต้องบอกว่าผมกลับมาทำคลิปปกติแล้วนะครับ ไม่ได้หายไปไหนแล้ว เพราะว่าช่วงที่หายไปผมย้ายบ้านเนาะย้ำทำไมไม่รู้ โอเควันนี้ครับมาล้างตา เอ้ยแต่คนก็บอกว่ากดประมาณ หนึ่งพัน และออฟสีม่วงออกหนึ่งอันเนี่ย ถือว่าไม่เกลือ นั่นแสดงว่าคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำไว้มันก็ไม่เกลือนะสิ คลิปนี้ครับก็จัดไปอีก แปดร้อย แล้วก็คริสตัลอีก ยี่สิบ อันที่ผมเตรียมเอาไว้ คือแบบว่าคริสตัล ยี่สิบ อันน่ะ ผมอยากได้ออฟม่วงติดปืนแบบติดปืนหรือติดอะไรก็ได้อะที่เป็นแบบออฟม่วงสองอันน่ะ เออให้ใส่กับเขาบ้างในชีวิตขอสักอันนึง พยายามมามากแล้ว ขอเหอะจี อัพ อัพให้หน่อย เพิ่ม rate ให้หน่อย ซึ่งถ้าที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ อยากได้ออฟม่วงสองอันครับ ใน แปดร้อย นะ แล้วก็อีก ยี่สิบ คริสตัลเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะสมปรารถนาหรือเปล่า แต่ว่าผมจะใช้สูตรเดิมนะ กด สองสาม ทีแล้วก็กดออกแล้วก็ไปเปลี่ยนชิ้น แต่ว่าผมจะกดให้มันไวขึ้น เพื่อที่จะให้คลิปมันสั้นลงเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมา เราไปกันเลยครับ โอเค ผมลืมคริสตัลว่ะ ใช่ป่ะ อ่ะ แปดร้อยสามสิบวัน แต่ว่าผมจะเอาพันอันแหละ แต่ว่าผมคิดว่า silver ผมคงไม่พออะ คือแบบสถานการณ์อย่างที่ผมทำคลิปบ่นไปคลิปที่แล้วอะ มันทรัพยากรมันไม่เพียงพอจริงๆอะ silver มีอยู่แสนหนึ่ง น่าจะ น่าจะไปพอมั้ง ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมกดรัวๆเลย กดแบบ non stop กดให้ไวที่สุด อันนี้เดี๋ยวเราหลอกมันก่อนว่าเราเออ เออ เราเป็นผู้มีพลังน้อยอ่ะ นายช่วย อันนี้มันก็ตอแหลเกินไป สองหมื่นหก เอ่อ มันคงไม่มีใครน้อยขนาดนั้นอ่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ป่ะ เอ่อ หนึ่งแสน แต่ว่าผมอาจจะกดคริสตัลก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ silver ไม่พอไง silver มันใช้เยอะ เอ่อ มา เราเริ่มกันเลยครับ กางเกงแม่ง bug อยู่ ร้อยสี่สิบ เนี่ย ไม่ไปไหนสักที ไปไป ผมกดรัวๆเลยนะ เพื่อ เพื่อที่จะให้คลิปมันไว ไวขึ้น เพราะว่าปกติแล้วผมกดแล้วผมก็ เอ่อ กดแล้วผมก็แพร่มไปอะ แต่รอบนี้ผมจะคลิกรัวๆเลย เอ่อ ไม่ใช่สิ อันนี้ต้องใช้คริสตัล ยังมีหลายชิ้นอยู่นะที่ผมยังไม่มีออฟม่วงอะ ขอเถอะ ผมอยากได้หนึ่งม่วงอะ อะไรก็ได้มาสักหนึ่งอัน แล้วก็อยากได้ stat สีม่วงสองอันที่มันคู่กันแบบชาวบ้านชาวเมืองเขาอะ สักอันนึง เท่ๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ร้อยเจ็ดสิบเหรอ เอ่อ แต่ผมรู้สึกว่าอันเก่ามันดีกว่า หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อันใหม่มันดีกว่าเนี่ยมันเกาะหัว เออ ใช่ อันใหม่ดีกว่าครับ โอเค แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ผมต้องการออฟม่วงสองอันนะ ไป ผมอยากได้แบบ คือคืออยากได้อะ ขอหน่อยเพื่อน มากดรัวๆแบบ non stop สักอันนึงก่อน ประเดิมแบบสวยๆ เฮ้ยมา ไม่ใช่ว่ะ มันไม่ใช่ออฟม่วง เอ่อ เกาะลดลงสองนะ เปลี่ยนจากเพิ่มเกาะสูงสุดเป็น เอช พี เอ่อ เปลี่ยนจาก เอช พี เป็นเกาะสูงสุด โอเค กางเกงหลุด หลุด หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปแล้ว ขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อย่าบอกนะมึงจะบั๊กคาอยู่แบบนี้อีกอะ เอ เอ่อ อันนี้ตันแล้ว พอพอ ชุดเกราะเนี่ย ผมอยากเป็นอีกอันหนึ่งที่อยากเป็นออฟม่วง แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาชิ้นไหนไง หรือ หรือมันจะทำร้ายผมโดยที่มันไม่มาสักชิ้นเลยวะ เอ กดมันเหมือนกันนะ หกร้อยแล้วเหรอ นี่หมดไปสองร้อยแล้วเหรอ มันไวอะไรขนาดนั้นน่ะ อื้อหือ ดูมือผมดิ ดูมือผม ผมกดแบบ non stop non stop ไม่มีหยุด โอ้โห กดรัวๆเพื่อให้คลิปมันสั้น อื้อหือ คลิปสั้น หัวใจกูก็สั้นด้วย โอ้โห มันจะแห้งไปไหนวะ เอาแบบ สักอันนึงก่อนเพื่อน กูจะลงมาครึ่งทางแล้ว ขอสักอันนึงก่อน อะไรก็ได้แบบ เออ แบบให้มันใจ <laughs> มันมาว่ะ แล้วมันเป็นอันที่มันดีด้วยไง ลด damage สามจุดสอง มันมาแล้ว ถึงแม้ว่าอีกออฟอีกสองอันมันจะไร้ประโยชน์ก็เถอะ เอาว่ะ เราเดินทางมาครึ่งทางแล้ว แล้วเราก็ได้สิ่งที่อยากได้มาครึ่งทางด้วยเช่นเดียวกันครับ คือผมอยากได้ออฟม่วงสองอันไง ตอนนี้ได้อันแล้ว อีกอันหนึ่งก็คงอยู่ไม่ไกลหรอก ผมว่ารอบนี้ผมได้ว่ะ ผมว่าดวงผมมาแล้วว่ะ อื้อหือ เกรง เกรงสุดๆเวลากด รู้ไหมว่าทรัพยากรมันไม่มี มันควรจะเอาไปทำยีน แต่เราสวนกระแสทารา เอามาทำ ไม่ใช่อันนี้สิ เอามาทำออฟก่อน เออ เอามาทำออฟก่อน ทำไมไม่รู้ แทนที่จะไปดันพลัง สิ่งดีๆไม่เข้าหัวเลยนะเราอะ โอเค ยัง เรายังชิวๆอยู่นะ เพราะว่า เรามาได้ครึ่งทาง แต่ว่าเราก็ประสบความสำเร็จได้ครึ่งทางเหมือนกัน เออ แป๊บนึงนะ ผมอยากได้ต้านทานดา damage ต่อจุดอ่อนน่ะ แต่พลังมันลดไปแบบ เยอะอยู่ ช่วงนี้ผมต้องดันพลังนะ คือแบบโดนทิ้งไปแบบ ไม่เห็นฝุ่นแล้ว เป็นเสาไฟ กางเกงกูขอเหอะ มึงอย่าบั๊กอยู่แบบไม่เกินสองร้อยให้กูเลย เฮ้ย โอ้โหมันมีแต่คีว่ะต้านคีอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ดีเลย ไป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  อีกสักอันนึงอะไรก็ได้ หรือว่ามันเก็บไว้ให้เรา ตอนมาตอนเราใช้คริสตัลวะ ผมว่าใช่ว่ะผมว่าใช่ เอ เดี๋ยวเหลือสักสองร้อยเดี๋ยวผมไปคริสตัลเลยแล้วกันครับ โอเคกดออกก่อนเผื่อว่ามันจะ มันจะช่วยมั้งนะแบบเฮ้ยมึงได้ม่วงไปแล้วอันนึงไม่ต้องเอาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยกดออกเพื่อหลอกมันครับ สูตรไหนไม่รู้แต่รู้ว่าสูตรทำแล้วมันดีต่อใจก็ทำไปเถอะครับ เฮ้ย มันเป็น critical ไง ผมไม่เล่นอยู่แล้ว critical แต่อาจจะเล่นในอนาคต หรือเปล่าจะอยู่ถึงอนาคตหรือเปล่าผมว่าอัปเดตแปดสิบนี่ ต้องมีคนคิดหนักมากแน่ๆ เฮ้ยแล้วสองร้อยกว่าแล้วนะ อีกออฟนึงเพื่อน อันนี้คือโลภหรือเปล่าไม่รู้แต่ เออมันก็สูสีกันอยู่นะ เออ เอาไงดีวะ ไปเลยแล้วกันนะ อย่าไปคิดเยอะครับแต้มมันเท่ากัน ขอหน่อยเหอะอีกอันนึงอีกอันนึงอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นสีม่วงอะมาก่อน มันจะหามากเลยถ้ามันมีไอ้สีม่วงโดยที่มันเป็นอะไรนะ เอ่อระเบิดขว้าง <laughs> แล้วมันเป็นสีม่วงมันมามันหานะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีหรอก เฮ้ยเหลือสองร้อยแล้วนะ ผมว่าเราเข้าสู่ไฮไลท์เลยปะ เราเราเอาคริสตัลเลยปะ คือแบบเรากดมาแบบสองร้อยแล้วไงแล้วมันไม่โผล่อะ เราควรเลยปะ เอาปะ จะรออะไรล่ะไปกันเลยสิวะ ฮึบ โอ้โหไม่กระเตื้องเลย เอ่อ โอเค มันมีอันนึงที่ผมเพิ่งได้มาแล้วมันออฟกากสองอันอ่ะเอออันนี้แหละอันนี้แหละ เอออันเนี้ย ฮึบ โอเคเอาไปก่อนมั้งไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ โอเค แต่ว่าใจผมอยากได้เนี่ยไอ้บาเลสเนี่ยมันบั๊กหรืออะไรไม่รู้ผมกดไม่เคยไปไหนเลย เนี่ย มันไม่ไปไหนเลยหรือว่ามันไม่มันไม่สมควรทำวะเวลาที่ปืนเราไม่ใช่สีทอง กดเข้าไปมันทีเผลอหลอกหลอกไปก่อนหนึ่งทีว่าเรากดทีเผลอ ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม จะเผลอทำไม ขออันนึงเพื่อนใจกูเริ่มสลาย <laughs> ใจเริ่มแตกสลายมึง แต่เอาจริงอยากได้อันขวานะ เอ้ยใจวิววิวแล้วนะ ขออันนึงสีม่วงสองสแต็กแบบชาวบ้านชาวเมืองเขาอะ เฮ้ย มันก็ มันดีขึ้นนะแต่มันไม่ตรงตามเป้าหมายเลยอะ โอ้โห ไม่มาเลย เอื้อ ใจใจวิววิวแล้วครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็บั๊กจังเลย <laughs> ผมว่าพอแล้ว ผมไม่เอาแล้วบาเลส ผมว่ามันเหมือนมันบั๊กอะ มันไม่ยอมไปไหนให้ผมเลย โอ้โห ทำไมมันต้องเป็น ไม่เอาคีอะ ไม่เอาอะไรเกี่ยวกับคีเลยอะ โอ้ย แย่แล้วทุกคน ผมว่ามันน่าจะเละว่ะ รอบนี้ เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย โอ้โห เจ็ดก้อนสุดท้ายแล้วว่ะ สิบสามก้อนที่ผ่านมานี่เงียบกริบเลยนะ เอาหน่อยไว้เพื่อน โอ้โห <laughs> กูไม่น่าพูดถึงแม่งเลย โอ้โห เหลือร้อย เฮ้ย เฮ้ย ปกติแล้ว damage damage กับยิงหัว สี่จุดหก นี่มันอะไรมันดีกว่ากันวะ แต่ว่าแต้มมัน ผมอยากได้ damage ว่ะ ความรู้สึกผมนะ เอาไงดีวะ เอาวะ ไหนๆก็มันก็ให้มาแล้วก็เอาซะหน่อย แต่จริงๆแล้วผม ผมว่าอันซ้ายอันเก่ามันดีกว่านะ ความรู้สึกนะ แต่แบบ โอ้โห ดูออฟทุเรศ สองอันสุดท้าย ผมว่าผมจัดอันนี้เลย ขอเหอะ อันนึง โอ้โห จิตใจแตกสลายปะ เรากลับไปวนลูปเดิมกันดีกว่า ไป ขออันนึง ไม่แบบรู้สึกแผ่วๆ แห้วๆแล้ว อ่ะ จะอะไรก็มาก็มา แต่ขออันนึงอ่ะ ให้แบบคุ้มกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาให้ได้ขิงเขาสักครั้งหนึ่ง ว่าไอดีกูดวงดีอะไรอย่างเงี้ย ทำแม่มมาทุกคลิป โอ้โห มึงสองร้อยหกสิบ มึงก็ไม่ออกม่วงให้กู ใจดำชิบหาย โอ้โห เหลือจะเชื่อ เหลือจะเกื้อน ปะ ฮะ โอ้โห silver เป็นแสนหมดเลยเหรอ เฮ้ย เอ้า ผมคิดว่า เอาวะ ฮะ หกพันเหรอ ไอ้เหี้ย โคตร โคตรกากเลย โอเค ช่างมันแล้วกัน คือทองผมก็ไม่มีแล้วด้วยไง โอเค แต่มันก็เกิน แปดร้อย แหละใช่ไหม ผมเตรียมไว้ แปดร้อยสามสิบ อันนี้เหลือ ยี่สิบแปด ยังไง ยอดมันก็เกิน แปดร้อย อยู่แล้ว โอเค ไม่เป็นไรแล้วกันนะ ผลประกอบการ ไอ้ ไอ้นี่บั๊ก ผลประกอบการเป็นไงไม่รู้ น่าจะไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน หรอก ไม่ถึงจริงด้วยว่ะ ขาด สองร้อย กว่า แต่จริงๆแล้วถ้าเอาไปทำยีนมันก็น่าจะถึงแหละ แต่ด้วยความผมแบบซนไง คืออยากได้อะ อยากได้สองออฟอะ เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะ เอ่อ พันแปด ก็ยังไม่ขึ้น S นะ สำหรับ เอ่อ รีออฟผม ผมจะเกลือไปไหนวะ คือมันไม่ใช่เกลือหรอก มันก็แบบประมาณกลางๆอะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโชคดีอะ เออ คือผมไม่เคยโชคดีอะ ว่างั้นเถอะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับคลิปในวันนี้ผมจะได้ตัดให้มันสั้นด้วย โอ้โห ผมก็ลืมเลยว่า พอ silver หมดมันก็อัพอะไรไม่ได้ งานเข้า หนึ่งหมื่นเลยเหรอ แพงเกิน อ่ะ โอเค ผมตัดจบเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบนะ เป็นกำลังใจให้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ซึ่งต้องบอกว่าแอบจะขึ้น หนึ่งพัน แล้วนะ เกือบจะ หนึ่งพัน Subscribe แล้ว ใครที่รู้สึกว่าคลิปมันดูแล้วมันก็สนุกดีอะไรอย่างนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม และคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ